เอาโตสีเขียวมาขึ้นมาเนี่ย สองห้องเมตร 50 ไปแล้ว เที่ยวอุบลแล้ว จุฬาเมตร 30 ก็ไปเที่ยวอุบลแล้ว มีลมอยู่มื้อนี้ หลังจากบ่ได้ขึ้นมาเป็นอาทิตย์กว่าแล้ว เบิ่ง ฝั่งพุ้นกำลังขึ้นลำหนึ่ง แล่นไปใกล้นี่สิขึ้นบ่ ล้มก่อนซะบ่ บ่ล้มนะ ฝั่งนั้นขึ้นอีกแล้วลำหนึ่ง ตะเว็นกำลังสิลงดินแล้ว เอา ว่าวมันต้องมาทางนี้ละ เอา มา หนึ่ง สอง สาม เอาคือไปพุ้นบาดนี่ คือบ่ไปคือทางขึ้น เออ มาอยู่ โอ้ ลมแฮงมัน ทีเดียวขึ้นเลย ได้จัก 2 ทุ่มครึ่งเก่า บ่ได้โดนเอา 2 ทุ่มครึ่งก็พอ เพราะมื้ออื่นต้องไปตลาด ขายของ เออ ฮ้อน นะ ขึ้นแล้ว ติดลม ลมแฮงอยู่มัน ขึ้นเรียบร้อย ว่าจุฬาลำนั้นเพิ่นก็เริ่มขึ้นแล้ว ฝั่งพุ้นก็ขึ้นแล้ว ว่าวผู้จัดการ ฝั่งนี้บ่ได้เห็นขึ้นเลย หลวงพ่อไปทางใดคือบ่เอาว่าวขึ้น ว่าดอกไม้ งามเป็นตาหน่ายดอกไม้พอ โอ้ย คืนวันเสาร์บ่มีลม ลมเพิ่งมาฮอดมื้อนี้ ฮอดมื้อเช้าเนี่ย อ้าว ขึ้นอีกลำหนึ่งแล้วเพื่อ อาจารย์นั่นเอาขึ้นแล้ว ว่าวใหญ่เพิ่นน่ะ ขึ้นแล้วนะครับ พอได้ฟังเสียงสนุยดอกมื้อนี้ ลมมามื้อแรก อ้าว เสียงรถแห่อีหยังอีกเนาะ งานอีหยังอีกเนาะ คือบ่ได้ไปแล่นของมื้อเดียว คือซ่างมีงาน รถแห่งานอะไร ลมบัดมาบัดค่อยบัดแฮง เอา อย่า อย่า หัวหน้า อย่า สู้เพิ่นเปียง สายเบา แล้วว่าเจอลมแฮงสิหมุนลงซ้ำดอกเนี่ย ขึ้นแล้ว ลำนั้นก็ขึ้นไปแล้ว ของเพิ่นกับสายเบา โอ้ พวกสองห้องลำนั้นขึ้นแล้ว พวกกำลังหน่วยนาย หน่วยนายขึ้นมา ขึ้นแล้ว หาแล้ว ห้าลำแล้ว ฝั่งนี้อีกสองลำบ่ทันเห็นขึ้น รอสักครู่ เดี๋ยวก็ขึ้น ฝั่งนี้อีกสองลำ ที่จริงอยู่นี่มันสิขึ้นสามลำอยู่นะ มันไปไส อ๋อ คือเป็นจังซั่น อ้าว คือหมุนลงจังซั่นเนาะบาด โอ้ย คือหมุนลงจังซั่น แล่นขึ้นซะแหม ปล่อยเชือกขึ้นไปสูงๆ เอาถอยไปหม่องขังเชือกก่อน อ้าว นั่นก็หัวสักลงแล้ว โอ้ เป็นหยังนะ ว้าย โอ้ บ่ลง บ่ลง ขึ้นมาอีกแล้ว นั่นนะ โอ้ ว่ามันลง อยู่ อย่าเป็นคือเพิ่นเด้อ เขียวเอ้ย ว่าสิเอา 2 เมตรมาขึ้นค่ะ แดวลงมาแลงมันสิลงยากเลยบ่เอาขึ้น เอาว่าเมตร 40 นี่แหละ เมตร 30 ก็ไปเที่ยวอุบลแล้ว สองห้องเมตร 50 ก็ไปเที่ยวอุบลแล้ว เอาขึ้นบ่เนาะ ลมทางอุบลคือแฮงก็เดาะ